สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลนะครับ นี่ครับวันนี้ก็มาอยู่กับ เจ้าหัวม่วงนะ หรือเสียโอ เนี่ยรถหล่อครับ ทีมงานนี้มีแต่รถหล่อครับตรงนี้ สี่ดาวครับผม สงสัยต้องมีอีกสัก ห้าดาวครับผม อืมคันนี้ ไม่รู้ว่ามาถ่ายรอบที่แล้วครับผมไม่ไม่น่าจะเห็นกันชนนะอันนี้ เป็นกันชนของอะไรไม่รู้ครับ แต่สวยดีนะ ตียื่นออกหน่อยนะครับผมสามารถขึ้นเหยียบเช็ดหัวกระจกอะไรได้หมดทุกอย่างนะครับ ผมว่าคันนี้เป็นเกียร์ แซด เอฟ F เล็กนะเขาเรียก F เล็ก แต่รอบช้าอะไรได้อยู่แล้วนะ พี่โอครับ ยังไม่เห็นทีมงานต่อสวนปาล์มออกมาเลยนะท่านผู้ชม เราเดี๋ยวเราจะไปถ่ายเทหน้างานด้วย แต่ค่อยๆขยับไปนะ เราจะจัดขึ้นไปไม่ได้ครับผม เดี๋ยวเป็นงานบริษัทนะ ตรงนี้ก็ถือว่างานก็น่าจะยาวครับแต่ ตรงช่วงฝนพอดีนะ ก็ ทำค่อนข้างที่จะ ลำบากกันหน่อยเนาะ แต่ก็ต้องจกอีกฝั่งนึงให้ลึกไปเลยนะ แบตเราเหลือเท่าไหร่ยังไม่รู้นะท่านผู้ชมเราจะไปต่อที่กบินทร์บุรี ไม่เป็นไรเรามาสองเครื่อง เดี๋ยวพาไปดู หน้างานไม่รู้ว่าเขาวิ่งกันหรือยังนะ แต่เขาน่าจะวิ่งนะ เดี๋ยวผมไปหาคนรู้จักอยู่นั่นแหละ ก็รู้จักกันพอสมควรอยู่นะ เย็นนี้ก็มีแตะมีเตะบอลทัวร์นาเมนต์ด้วยนะ ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า ถ้าเหนื่อยก็ไม่ไปแล้วครับ โอ้ตักนานจัดเลยนะท่านผู้ชม โอ้ตักดินระดับได้เลยระดับหนึ่งเลยนะ ว่าบงกีมันเล็กครับแมคโครมันตัวน้อย งานแบบนี้ไอ้ลงเอาอยู่ครับ ดูแค่สองคันนี้ก็จะสิบนาทีแล้วนะครับคลิปนี้ความยาวนะนี่ปล่อยตัวแล้วครับ แม่ไปชิวๆเลยนะ เสียโอของเรา โหงานเอายากมากครับอยู่นี่กินยากนะ นี่มาดูเดก้ากันนี้ครับเดก้าหล่อนะ ดูปลายท่อใหญ่ๆครับสี่นิ้วครึ่งนะ ฮะด้วยนะ เอกลักษณ์อยู่แล้วครับ จะมีรอยขีดตัวใหญ่นะ ต้องเอาหม้อพักออกครับทำถ้าจะให้ลั่นๆนะแต่สองเจ็ดคันนี้สวยมากครับ ไม่มีรถมาต่อกันเลยนะ ไปไหนกันหมด ถ้ารถแรงครับอยากได้รถแรงก็ ลงทุนกัน ผมชอบมากนะ ถ้าชอบแล้วเล่นเดก้านะ แต่ทรงดูสวยครับมัน แต่รถแบบนี้ต้องไปวิ่งข้างนอกไปวิ่งลำบากครับเวลาเจอขนส่งอะไรแบบนี้ ของเราถอดเอามาแล้วไฟเอาไว้แค่สี่พอว่าแล้วไม่เครียดแล้วนะ โดนก็โดนควันดำแค่นั้นแหละ ถ้ารถมันไม่มีควันมันวิ่งไม่ออกจริงๆนะครับ ยอมรับเลยว่ามันวิ่งไม่ออก คุณผู้ชม เพราะว่าน้ำมันมันไปเลี้ยงลูกสูบ จ่ายน้อยเกินไปหน่อยนะ ทำให้แรงมันไม่เพิ่ม ต้องไปถามช่างปั๊มครับผมเราไม่ใช่ช่างปั๊ม หรือมาหมวกมานะไม่รู้มันกันได้ตรงไหนไม่รู้ดำไปหมดแล้ว คาดว่าฝนน่าจะตกอีกสองวันสามวันเลยนะ โอ้นี่ตกไปเจ็ดนาทีแล้วนะท่านผู้ชม ร้อนจัดเลยนะ เดี๋ยวว่าได้ครับสองเจ็ดยังสามเจ็ดยังไม่ไปเลยนะ ไปจนคันนี้กลับมาแล้วนะ เราไปดูคันนู้นดีกว่า แต่เราน่าจะจบด้วยที่หัวยาวก็พอนะท่านผู้ชม เมื่อยแล้ววันนี้ มาดูหัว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 ยาวเราดีกว่า หัวยาวเกียร์อีตันนะ อ้าวของปล่อยตัวแล้วนะครับ โอ้แรงจัดเลยนะ เอ้ยหัวยาวเขายังไปได้เลยนะ โอ้แล้วดูใส่ใส่ไม่น้อยนะใส่เยอะเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม หรือลืมดูช่วงล่างนะ ใหญ่แล้วนะ ของเขามันใหญ่หมดแล้วครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่มารับชมกันนะครับ สวัสดีครับ